สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมมื้อนี้นะครับกสิพาพี่น้องเบิงควายงามราคาดีๆเช่นเคยนะครับผม มื้อนี้นะครับผมมาอยู่ที่คอกควายของพ่อสยามนะครับบ้านพันดอนอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับผม มื้อนี้นะครับผมพ่อเพิ่นมีอ่าควายนะครับสาวท้องแรกนะครับที่ว่าประกันท้องเงินอุทัยนะครับผมอยู่ตัวหนึ่งสิมาเปิดนะครับแล้วก็แม่สาวนะครับที่ว่าสูงร้อยห้าสิบเลยนะครับสิมาให้พี่น้องเบิ่งกันนะครับผมเดี๋ยวจังได อาสิเข้าไปสอบถามข้อมูลกับพ่อเพิ่นนะว่าจะเปิดราคาไหนเนี่ย นะครับผม สวัสดีครับพี่ครับ
ครับ
เมื่อนี้มีอ่าควายแม่สาวท้องแรกนะครับเนาะ
ครับผมน้องแรกครับ
ท้องแรกนะครับผมที่ว่าประกันท้องของ เงินอุทัย
ใช่ครับ
นะครับผมไอ มีซื้อป่ะครับนี่
นี่ครับแม่ลูกครับแม่ลูก
แม่ลูบแม่ลูบนี่เป็นลอกอมากเลยผม
แล้วก็ควายงามหนองบัวลำภูครับผม
เป็นควายงามหนองบัวลำภูเฮานะครับเนาะ
ครับ
สูงหลายไม่ได้ครับนี่
สูงร้อยสามสิบห้าครับ
ร้อยสามสิบห้านะครับผมไอประกันท้องเงินอุทัยจักเดือนแล้วครับ
ครับ ตอนนั้นได้แปดเดือนครับผม
แปดเดือน
เดือนครับผมลงใบครับครับผม
นี่คือใบผสมนะครับเนาะ
ครับผมครับผมครับ
เป็นหลอดเงินอุทัย นะครับผมประกันไว้ตัวทองร้อยประกันร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
กันร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
นะครับผม
เปอร์เซ็นต์ครับแปดเดือน
แปดเดือนแล้วนะครับตั้งแต่มกรานะครับผมเงินอุทัย นะครับเอาเนี่ยครับมาเบิงอัตลักษณ์เบิง อ่าโครงสร้างกัน นะครับผม เบิงขวัญใต้ตามีนะครับผมเพิ่นเป็นเขาลุบนะครับเนาะก็เลยซื้อแม่ลุบนะครับผมหัวโหนกงอนดีสวยงามนะครับเนื้อหนังเต็มแข้งขาใหญ่อ่องคอนะครับถึงหน้าขาเลย นะครับผมแตกโบนิดๆนะครับสำหรับ แม่ลูกเฮานะครับคุ้งข้าวขาว นะครับ ขากำไรสองเซน นะครับเล็บนี่ม้วนงามดีนะครับผมเบิ่งเอาครับเล็บนี่สวยงามไม่มีตำหนิอย่างเนาะครับเนาะ
ครับผมมีตำหนินะครับ
นะครับคอใหญ่ดีอ้างดีนะครับผมเอาจูงย่างให้พี่น้องเบิ้งนะครับผมเมืองไทยเอาไทยใหญ่กกหางนะครับพุ่มหางเป็นพัวนมสีเต้าเนื้อหนังสีชมพูสวยงามนะครับผมไปรุ่นลูกท้องแรกของเงินอุทัยกับสีสามารถพัฒนาโครงสร้างกันได้ นะครับเพราะว่าเงินอุทัยก็เป็นพ่อพันธุ์ที่อ่าทรงลูกดีที่ตัวหนึ่งนะครับผม เบื้องขวนกันนี่ครับนี่ ตกตรงนี้นะครับผมเนื้อหนังนี่เต็มเลยนะครับผมหลังใหญ่นี่พี่น้องครับนี่สวยงาม สำหรับ แม่ลูกเฮานะครับผม นี่ครับผมอ่ะเบิ้งรอบๆกันอีกทีนึงนะครับผมอ่ะย่างพี่ครับย่างพี่ อ่ะย่างมาตรงพื้นตรงตรงนี้ครับพี่น้องเบิ้งแข้งเบิ้งขาเบิ้งเล็บกัน นี่ครับผมอ่ะสวยๆนะครับนี่แม่แม่ลูปนะครับผมสูงร้อยสามสิบห้าสาทองแรก ประกันทองเงินอุทัยไว้แปดเดือน นี่ครับสิเปิดราคาได้ครับนี่
อ่าเปิดหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันครับผมต่อรองราคากันได้ครับ
หนึ่ง หนึ่งแสนสามหมื่น
สามหมื่นห้าพันครับผม
ห้าพัน
ครับ
ซื้อหนึ่งได้สอง
หนึ่งในสองครับผม
ประกันทองเงินอุทัย
พร้อมครับผม
นะครับต่อรองราคาอีกนะครับเนาะ
ต่อรองราคาได้ครับ
มาโทรมาต่อรองพูดคุยกันครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์แปดแปดนะครับผมศูนย์ห้าสองหนึ่งสามสามสี่นะครับศูนย์แปดแปดศูนย์ห้าสองหนึ่งสามสามสี่นะครับของพ่อสยามควายงามบ้านพันดอน
ได้
นะครับอำเภอเมืองหนองบัวลำภูเปิดสาวทองแรกไว้นะครับผมแม่ลูกสูงร้อยสามสิบห้า นะครับทองเงินอุทัย นะครับทองจะแก่แล้วนะครับผมแปดเดือนแล้ว
ครับผมแค่ เดือนแล้วครับ
นะครับผมหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันกะต่อรองราคาได้นะผมสำหรับราคานี้ ผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาต่อรองพูดคุยกัน นะครับผมอ่าสวยๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ้งนะครับ อ่าแม่สาวนะครับที่ว่าสูงร้อยห้าสิบเลย นะครับผมอ่าครับผมมาเบิ้งนะครับนี่แม่สาวนะครับที่ว่าท้องแรกนะครับที่ว่าสูงร้อยห้าสิบเลยนะผมมีซื้อป่ะครับนี่
นี่ครับแม่เนื้อเพชรครับผม
แม่เหนือเพชรแม่เหนือเพชรในอายุ
อายุอ่าสามปีครับ
สามปีแล้วเนาะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่งอ่าผสม
ผสมครับผมทรงแรก
ผสมท้องแรกของของไผ่ครับเนี่ย
ทองแรก อ่าของเจ้าเพชรครับ
เจ้าเพชรของผู้แพงฟาร์มนะครับ
ของของแมงฟาร์มครับผม
สมตัวมาเนาะ
ครับ
นะครับผมเพิ่งผสมนะครับนี่ผสมตัวของผู้อ่าเจ้าเพชรของผู้แพงฟาร์ม
แมงฟาร์มครับ
สูงสูงเท่าไหร่ครับนี่
ร้อยห้าสิบครับร้อยห้าสิบ
สูงร้อยห้าสิบเลย นะครับผมไอเป็นเล่าก่อมากเลยครับ
เป็นลูกสาวของปานสุรินทร์ครับผม
ลูกสาวของปานสุรินทร์
ครับผม
นะครับสูงร้อยห้าสิบเลยเนาะ
สูงร้อยห้าสิบครับผม
ร้อยห้าสิบเลยนะครับอันนี้ก็เพิ่งผสม
เพิ่งผสมครั้งแรกครับผม
ตัวจริงของ
จริง
อ่าเจ้าเพชรหนองบัวลำภูนะครับผมของผู้แพงฟาร์ม
เจ้าเพชร
นะครับผมเอามาเบิ่งความใหญ่ความยาวกันนะครับนี่ สูงร้อยห้าสิบทั้งสูงทั้งยาวนะครับผม ยังไม่เคยมีลูกนะครับเนี่ยก็เพิ่งผสมตัวจริงมานะครับ เพิ่งก็ นี่ครับไปผสมของพ่อเพชรนะครับหนองบัวลำภูเฮานะครับกำลังเป็นอ่าพ่อพันธุ์ดังตัวหนึ่งนะครับในหนองบัวลำภูเฮาของอ่าฟาร์มของผู้แพงฟาร์ม นะครับนี่ เบิ่งลำตัวเบิ่งโครงสร้างกันนะครับ อายุสามปีสูงร้อยห้าสิบนะครับผม ยังไม่ได้มีลูกนะครับนี่แข้งขาเบิ้งเล็บเบิ้งหยังกัน นะครับผมเป็น นี่ครับแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ว่าผู้ใดอยากได้แม่บล็อกแม่พันธุ์นะครับใบพันธุ์หน้าสายพันธุ์กัน นะครับนี่แม่เหนือเพชรสูงร้อยห้าสิบนี่ไอ้สีว่าราคาบอบหรือว่าไง
เปิดเปิดหลังไม้ครับผมเปิดหลังไม้ครับเปิดหลังไม้เลยครับ
หลังไม้เนาะ คุยกันหลังไม้นะครับสำหรับแม่พันธุ์ตัวนี้ใหญ่นะครับผมสูงร้อยห้าสิบหายากนะครับสาวแม่สาวนะครับท้องแรกที่ว่าสูงร้อยห้าสิบนะครับเพราะว่ายังไม่เคยได้ลูก นะครับผมก็มาเบิ้งตัวจริงเอานะครับนี่มาคุยกันเอากับพ่อสยามนะครับเมื่อนี้ก็เปิดตัวเดียวนะครับเนาะที่ว่าเปิดราคากะ
ตัวเดียวครับ ราคาตัวเดียวครับ
แม่แม่ลูกทองเงินอุทัยแปดเดือนนะครับหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็มีควายแม่พันธุ์ในคอก นะครับที่ว่าสูงร้อยห้าสิบใหญ่ๆนะครับผมลูกสาวบันสลินนะครับผม มาเบิ่งตัวจริงมาคุยราคากันเอาอยู่ในคอกนะครับผมเพราะว่าเพิ่นก็อ่าบ่ทันว่าราคาเทียนะครับเพราะเพิ่งผสมมานะครับกลับมาคุยรายละเอียดกันหลังไม่เอานะครับผมสำหรับแม่แนวเพชรสูงร้อยห้าสิบนี่ครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับขันมีความงามราคาดีกสิภาพพี่น้องเบิ่งมารับชมกันในเคยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องชาภาพเที่ยวไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ